คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่ปีนรั้วแล้วเข้าไปฆ่าคุณตาเจ้าของฟิตเนสโดยเบื้องต้นเมื่อคืนนี้ตอนที่เรารายงานจำได้ใช่ไหมฮะตำรวจไปล็อกและจับกลุ่มตัวไซหานได้ไซหานหนีไปที่ไหนนะครับเมย์
ค่ะ ที่ล่าสุดที่โดนจับตัวได้ก็คือซอยอ่อนนุชหกสิบห้าค่ะ
นี่ นี่คือนาทีจับฆาตกรนะฮะซึ่งยิงคุณตาเจ้าของฟิตเนสแล้วเดี๋ยววันนี้จะเปิดเบื้องหลังให้ฟังแล้วก็ต้องขอชื่นชมตำรวจสืบของกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้าใช่ไหม
ค่ะ
ที่มีการแกะรอยแล้วก็ตำรวจเพชรเกษมซึ่งเป็นท้องที่ซึ่งจับฆาตกรโหดรายนี้ได้นี่ฮะ คดีใหญ่ๆจับได้หมดเลยยกเว้นคดีนิตยาเจ็ดล้านหนีได้หมดทั้งครอบครัว นี่คือนาทีจับไซหานขอให้ดูนาทีตอนตำรวจเขาล็อกตัวมาหน่อย
ตะแคงตะแคง
มากุญแจมือมีไหม
มีครับ
มา ดูนะ เอาไปมา นะครับเอาไปมารองเท้ารองเท้าใช่กุญแจมือมาใส่ก่อน มา
หลังขาออก
ครับนี่คือนาทีจับกุมตัวในไซหานนะครับและเดี๋ยวจะขึ้นผังให้ดูสักนิดหนึ่งใครเป็นใครเพราะเนื่องจากว่าในคดีนี้อย่างที่บอกไซหานถือว่าโหดเหี้ยมมากประเด็นก็คือจะเข้าไปหาแฟนตัวเองซึ่งทำงานกับคุณตายุทธโรจน์ถูกไหมฮะ แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับเขาอ้างว่าพอเข้าไปเสร็จคือคุณตาแกไม่ให้เข้าบ้าน
ค่ะ
แล้วคุณตาเอาปืนยิงขู่มันก็เลยแย่งปืนคุณตาแล้วยิงคุณตาตายนี่คือตอนที่เมื่อคืนนี้รายการจบไปก่อน
ค่ะ
คุณผู้ชมดูหน้าไซหานดิเหมือนไม่สลดเลยตอนที่ตำรวจเขาไปล็อกตัวมาได้ของสืบเก้าของนครบาลเก้าขอฟังเสียงตอนหิ้วตัวมากลางดึกเมื่อคืนนี้หน่อยฮะ
ค่ะ
เดินไปหานายแล้วไป ไป
พี่ไซหานคะเรามีอะไรอยากจะชี้แจงไหมพี่เราทำไปทำไมอะ
ไม่ครับ
พี่แล้วฆ่าเขาทำไม
เป็นเพราะหึงหวงเหรอพี่หรือว่ายังไง
นี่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 
เรามีอะไรอยากจะชี้แจงไหมพี่เราทำไปทำไมอะคะ เรารู้สึกผิดไหมพี่ ที่หนีไปสองวันหนึ่งคืนเนี่ยเราเรารู้สึกผิดไหมพี่ เรามีอะไรเราอยากจะพูดไหม พี่ไซหาน
พี่วันนั้นที่เข้าไปนี่คือตั้งใจจะไปฆ่าเมียหรือว่าจะไปฆ่าเขาเลย
เราได้วางแผนมาไหมพี่ มันเป็นเพราะอะไรเราตั้งใจไปหาพี่พรเหรอวันนั้นอะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้วางแผน
ไม่ได้วางแผนใช่ไหมพี่เรารู้สึกผิดไหมกับสิ่งที่ทำไป ถามจริงๆพี่รู้สึกผิดไหม
อยากอยากขอโทษครอบครัว
ผิดครับ
เอออยากขอโทษครอบครัวเขาไหมพี่
เขาไหมพี่ ทางนี้ก็ได้ขอโทษเขาหน่อย
มีอะไรอยากจะชี้แจงหรือขอโทษกับครอบครัวเขาไหมพี่
พี่แล้ววันนั้นคือพอพี่หนีไปเลยเอารถเขาหนีไปเลยเหรอ
ตอนนั้นที่เราขับไปตามเส้นทางค่ะเราตั้งใจจะขับไปตามเส้นทางต่างๆหรือเราขับไปเรื่อยๆอะพี่
ครับนี่คือนาทีจับกุมนายไซหานนะฮะเป็นไทยใหญ่ถูกไหมครับเมย์แล้วคดีนี้ที่มันพีคก็คือว่ามันเรียกรถแท็กซี่มาบ้านของคุณลุงยุทธโรจน์หลังจากมันยิงคุณลุงเสร็จเนี่ยนะฮะประเด็นก็คือเจ้าตัวเองขโมยรถของคุณลุงแล้วขับไปชนคนแถวถนนข้าวสารถ้าจำได้เมื่อวานนี้ผมเปิดวงจรปิดไปแล้วแล้วก็เดินเตะเตร่ไปหาที่พักที่โรงแรมจนกระทั่งสุดท้ายจับกุมตัวได้ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะวันนี้มันจะมีภาพเหตุการณ์ซึ่งวันนี้อยากให้ดูวงจรปิดตัวใหม่
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวใหม่ที่จะเปิดก่อนจะจับกุมฆาตกรรายนี้ได้เป็นภาพอะไรครับเมย์
ก็คือเป็นจุดที่เขาหนีมาจุดจับกุมเนี่ยแหละค่ะก็คือซอยอ่อนนุชหกสิบห้านะคะหลังจากออกแถวแถวรังสิตแล้วค่ะปรากฏว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมห้าทุ่มสี่นาทีนะคะจะเห็นคนร้ายค่ะมาถึงซอยอ่อนนุชหกสิบห้าค่ะเพื่อที่จะมาลักษณะเหมือนเดินหาที่พักนะคะซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดตัวแรกที่จะเห็นเขามาที่บริเวณซอยอ่อนนุชหกสิบห้านี่แหละนี่ค่ะไซหานเดินมาลักษณะ
อืม นี่ เพราะอย่างที่บอกตอนที่มันเอารถลุงมามันชนเสร็จมันทิ้งถูกป่ะเมย์
ชายทิ้งแถววัดเสมียนนารี
แล้วมันก็ขึ้นรถ
ไปหาที่พักแถวแถวรังสิตค่ะ
เออขึ้นแท็กซี่ สุดท้ายไปมาอ่ะตอนนั้นไม่ต้องสนใจมันแล้วนี่คือนาทีก่อนที่จะโดนรวบ
ค่ะ ใช่
นี่คือหาที่นอนแล้วครับเมย์
ใช่ค่ะก็คือสิบเอ็ดพฤษภาคมมาจุดที่ถูกจับกุมเนี่ยนะคะเขามาถึงแถวซอยอ่อนนุชหกสิบห้าวันที่ยี่สิบสามเออวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมตอน ยี่สิบสามนาฬิกาสี่นาทีคือห้าทุ่มเนี่ยค่ะลักษณะก็คือเดินตามถนนแวะพงหญ้าเหมือนทิ้งอะไรบางอย่างเดินย้อนกลับไปกลับมาเหมือนกับว่ามีการตามหาที่พักหรือไม่ค่ะนี่ก็จะเป็นจุดเปิดตัวต่อๆไปเลยนะคะก็จะเห็นเขาเดินตามจุดต่างๆลักษณะเหมือนเดินหาที่พักเนี่ยค่ะ ต่อเนื่องกันหลายๆภาพในจุดนี้ค่ะ
นี่ นี่คือนาทีตอนที่มีการพยายามจะหลบหนีและก็ต้องชื่นชมเมื่อตำรวจหนียังไงก็หนีไม่พ้นนะฮะต่อให้เปลี่ยนคันขึ้นแท็กซี่เดินเท้าตำรวจก็ลากคอจนได้คุณผู้ชมลองสรุปเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะฮะเผื่อใครไม่ได้ตามและนี่ก็ต้องชื่นชมตำรวจอีกเหมือนกันจุดฆ่าลุงยุทธโรจน์เนี่ยก็คือแกเป็นเจ้าของฟิตเนสแถวเพชรเกษมหกสิบเก้าเลขหนึ่งตามเลขเลยนะฮะเลขหนึ่งประเด็นก็คือคุณลุงยุทธโรจน์เนี่ยรับเมียของไซหานเนี่ยทำงานเป็นลูกจ้างแล้วต้นสายปลายเหตุคือปรากฏว่าไซหานไปตื้อเมียบอกว่าให้ลุงยุทธโรจน์รับเข้าทำงานได้ไหมแต่ปรากฏเมียไม่เอาฮะเพราะเมียรู้ว่าผัวชอบซ้อมเมียก็เลยบอกคุณลุงยุทธโรจน์ว่าคุณลุงอย่ารับผัวหนูเลยนะสุดท้ายไซหานเนี่ยมันมาหาเองแล้วคุณลุงก็เลยรู้กิตติศัพท์ว่าไอ้เนี่ยมันชอบตีเมียลุงก็เลยหยิบปืนออกมาเพื่อจะไล่มันนะแล้วบอกว่าไซหานออกไปซะปรากฏว่าลุงยิงปืนลงพื้นก่อนไซหานเนี่ยมันแย่งปืนจากลุงเพราะลุงแก่ๆมากแล้วหลังจากนั้นมันก็เลยยิงลุงพอยิงลุงเสร็จคุณผู้ชมฮะมันขโมยรถลุงเนี่ยนะฮะแล้วก็ขับไปตามเส้นทางถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งไล่มาเลยเนี่ยถ้าจบที่จุดสี่มันก็เอารถเนี่ยไปชนถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นมันก็เรียกรถแท็กซี่แล้วก็ขึ้นหนีไปตามทางกล้องวงจรปิดเพื่อจะไปหาที่พักล่าสุดคุณผู้ชมครับคดีนี้เองเนี่ยหลังจากที่เราได้วงจรปิดมาทั้งหมดและตำรวจสามารถจับกุมตัวได้ปรากฏว่าวันนี้ตั้งแต่ตอนเช้าครับคุณผู้ชมฮะสน.เพชรเกษมเมียของไซหานก็คือนางพองฮะ
ค่ะ
ตำรวจยังต้องสอบต่อเพื่อให้สิ้นข้อสงสัยว่า นางพองไม่ได้รู้เห็นเปิดให้คนร้ายปีนเข้ามาในบ้านตัดภาพไปที่นางพองหน่อยตั้งแต่ตอนเช้าแต่นางพองเนี่ยยังไม่ให้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้นนะฮะนี่อันนี้คือตัวนางพองเมียของไซหานซึ่งตำรวจยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่เกี่ยวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อตอนเที่ยงครึ่งตำรวจคุมตัวนางพองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะดำเนินคดีข้อหาลักลอบเข้าเมืองนะฮะโดยเบื้องต้นนักข่าวพยายามถามทุกคำถามถ้าเทียบกับวงจรปิดที่ไซหานแอบเข้ามาในบ้านของคุณลุงเจ้าของฟิตเนสได้อันที่หนึ่งที่นักข่าวพยายามถามก็คือไม่ได้มีการเปิดประตูหรือส่งซิกให้ผัวปีนเข้ามาในบ้านใช่ไหมปรากฏว่าเจ้าตัวเองเนี่ยก็เห็นบอกมีบางช่วงก็คือพยักหน้า
ค่ะ
เหมือนเป็นการตอบรับว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่เขาไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมีที่นักข่าวพยายามจะถามจะถามแต่เธอก็ไม่ยอมพูดยกเว้นพยักหน้าเหมือนกับเป็นการปฏิเสธ
ไซหานว่ายังเราได้คุยไซหานว่ายังไงบ้างอะลูกเมื่อคืนที่ไซหานว่ายังไงบ้างได้คุยด้วยกันไหมได้คุยกับไซหานหรือยัง ตอนนี้เรามีความกังวลยังไงไม่รู้ เมื่อคืนได้คุยกันไหม
เขาฝากอะไรไหมครับ
เขาเขาได้ฝากบอกอะไรไหม
ขึ้นดีๆนะท้องด้วย
ท้องระวังระวังลูก ท้องท้องได้คุยกับทางไซหานหรือยังได้คุยไหมได้คุยยังได้คุยไหมในห้องขัง
คุณผู้ชมครับสุดท้ายเลยเนี่ยพอเมียของไซหานเนี่ยไม่ตอบคำถามอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะล่าสุดสี่โมงสี่สิบห้าตอนเย็นเพชรเกษมคุมตัวไซหานเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยหลังจากคุมตัวมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เจ้าตัวเองยังไม่ได้ตอบคำถามอะไรทั้งสิ้นถูกไหมฮะแม้ว่านักข่าวจะมีการสอบถามอะไรต่างๆแต่เอาแหละคดีนี้หลังจากที่มีการจับกุมได้ก็ต้องชื่นชมว่าตำรวจทำงานได้ไวฮะเพราะเป็นคดีที่นั่งรถแท็กซี่มาแล้วชิงรถแล้วขับรถคนตายชนแล้วก็ขึ้นแท็กซี่ขึ้นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์หนีเนี่ยนะฮะสุดท้ายจับได้หมด
ใช่ค่ะ
น่าสนใจคือตอนที่เขาฆ่าคุณลุงเจ้าของฟิตเนสเสร็จเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะเราไปเจอว่าไอ้หมอเนี่ยมันไปเดินเตะเตะเอามือถือเนี่ยของคุณลุงไปปลดล็อก
ค่ะ
เมื่อวานนี้คือร้านที่หนึ่งนะฮะเขาปลดล็อกให้ไม่ได้เพราะเขาจับพิรุธตำรวจไปเจอว่าก่อนมันจะโดนจับเนี่ยพอร้านที่หนึ่งปลดล็อกมือถือไม่ได้มันไปร้านสองและนี่คือร้านสองใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่อ่าอันนี้เป็นร้านหนึ่ง
ขอไปร้านสองก่อนเลยครับทีมงาน
ค่ะ
อันนี้คือร้านที่หนึ่งซึ่งร้านที่หนึ่งเมื่อวานเปิดภาพไปแล้ว
ค่ะ
หลักฐานใหม่คือมันเดินเตะเตะไปปลดล็อกร้านที่สองร้านที่สองเนี่ยจะเป็นตอน สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับนี่ช่วงเย็นห้าโมงเย็นเศษๆคุณผู้ชมฮะเข้าไปสอบถามเรื่องการปลดล็อก แล้วร้านนี้น่าจะอยู่ใกล้ที่พักถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยมาหางานทำแล้วได้นายจ้างเป็นร้านข้าวหมูแดงแถวแถวร้านมือถือนี่แหละแล้วเขาขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาเพื่อขอให้ปลดล็อกตอนแรกเขาไปตั้งแต่ตอน
อ่ะ
สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วเนี่ยเขาไปทวงถามอีกรอบว่าปลดล็อกได้หรือยัง
อืม
ซึ่งทางด้านของพนักงานเนี่ยก็บอกว่ายังปลดล็อกไม่ได้ต้องส่งให้อีกศูนย์หนึ่ง
หรือว่าไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้หรือเปล่า ทำอะไรจ๊ะปิดประตูหน่อยพี่ ทำอะไรคะ
ที่เมื่อกี้โทรศัพท์มันได้แล้วครับใช่ครับ
ฮะ
โทรศัพท์มาปักข้อม
พี่ทำอะไรไว้
โทรศัพท์เมื่อกี้ผมมาปักข้อม
ทำอะไรไว้คะ
ที่ปืนหน้าจอมันไม่ได้
คุณผู้ชมครับ และที่น่าสนใจก็คือ ได้งานแล้ว กำลังจะไปทำเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านหมูแดง
ค่ะ
มันจะมีนาทีที่เขาได้งานแล้วด้วยนะฮะและตำรวจตามมาอ่านี่ฮะนาทีล็อกตัวของจริงฮะ
ค่ะ สองทุ่มครึ่งค่ะจะเห็นรถชุดสืบสนเพชรเกษมกับสืบสืบนครบาลเก้านะคะไปที่จุดที่พักของผู้ต้องหาที่อยู่ร้านหมูแดงซึ่งเราจะเห็นเป็นกล้องวงจรปิดที่เห็นไฟรถตำรวจเข้าไปจับกุมและหลังจากนั้นค่ะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนายไซหานไปชี้จุดที่บริเวณร้านมือถือเลยค่ะ
อ่ะ คุณผู้ชมครับอ่ะขอเปิดภาพไซหานหน้าปัจจุบันให้ดูสักนิดหนึ่งให้ชื่นชมฝีมือตำรวจเพชรเกษมใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็สืบเก้านครบาลเก้าเอาหน้าจริงๆเขาขึ้นมานี่ ตำรวจป่ะ
ตำรวจคุมตัวมาที่ร้านมือถือ
นี่ เรียบร้อย นี่ไวมาก นี่และนี่คือโฉมหน้าฆาตกรโหดนะฮะ นี่ ฆ่าคนแก่